และแล้วประวัติศาสตร์การไต่ rank ไม่เคยขึ้นมาสเตอร์สักทีของผมก็จะจบลงแล้วฮะ ผมว่าผมเดินทางจนมาถึง 5,855 แต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีก 145 แต้มเท่านั้นเราก็จะไปถึงฝั่งฝันแล้วฮะ และเรามาดูซิว่าในเส้นทางที่เราจะไปมาสเตอร์ จะเจออะไรที่เข็มขัดสั้นหรือเปล่า คาดไม่ถึงฮะ นั่นแหละ เอาละลุย ซึ่งคลิปนี้ผมก็มากับมือซ้ายแล้วก็สหายของเขาไม่รู้ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร แต่ไปกันดีกว่าฮะ ลุย ซึ่งเกมแรกก็หน้าแหกยัง และเกมนี้เราก็ได้พากันมุ่งหน้ามาลงที่โพชินก และก่อนที่เราจะออกรบก็ต้องฟาร์มซะก่อน และตอนนี้ก็ได้ของมาพอประมาณละ ซึ่งผมก็ได้ใช้เป็น FAMAS กับ MP40 และทุกคนอาจจะเห็นพันปักษาในมือผม คือมันก็ได้เข้ามาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ แต่กว่าจะรับมันมาได้ก็น้ำตาแทบไหลเหมือนกัน แม่งหมด 2,500 ไอชิบหายไหนใครหมดเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ขิงกันได้นะครับ ส่วนตอนนี้ก็เอาละลุย อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย อุ้ยโดนไฟไม่พอแม่งจะเอารถมาล่อผมอีก ทีมเรานี่มันเอาเรื่องจริงๆฮะ อยากถามเลยว่าทำไปเพื่อ ซึ่งเราก็วิ่งมาตั้งนาน แต่ก็ยังไม่เจอใครสักคน จนในที่สุดผมก็ได้เหลือบไปเห็นสะเก็ดระเบิดกัดกร่อนอยู่ตรงบ้าน 3 ชั้น และมันก็มี ice wall ด้วยตั้งหนึ่งอัน ซึ่งมือซ้ายเราก็ได้ดันเข้าใส่ ไม่ใช่ว่าจะไปบวกนะ จะไปชุบหญิงไอเด็กเนี่ย แต่ดูเหมือนศัตรูจะตกใจ คิดว่ามือซ้ายเราจะเข้าไปยิง เลยรีบวิ่งมาสิงที่หลังกำแพง แน่นอนว่าผมนี่ยิงฟรีด้วยความเร็วแสง ก่อนจะปล่อยพลังแห่งลมเข้าใส่ ice wall และก็ล่อนายตรงหน้าตายห่าลงไป และเราก็ได้ kill แรกมาครอง สวย แต่ว่าศัตรูก็ยังไม่หมด ดูเหมือนมือซ้ายเราจะพบกับส้นเท้าอยู่ตอนนี้ และก็จะไปดีแล้วด้วย ซึ่งผมก็ได้โดดทะลุหน้าต่างจะเข้าไปช่วยอย่างเท่ แต่แม่งทุลักทุเลชิบหาย หลังก็ยิงถึงตัวหน้าจะลงไปกลิ้งแล้วก็เถอะ จากนั้นผมก็ได้ซ้ำเอา kill ก่อนจะดึงมือซ้ายขึ้นมา ตามด้วยเข้าร้านค้าซื้อเกราะหนาๆมาประทับร่าง จากนั้นก็ฟาร์มของนิดหน่อย แต่ในจังหวะที่ใครก็ต่างชะล่าใจ เบอร์หนึ่งก็ได้หน้าขมำลงไปแล้วฮะ ดูเหมือนจะมีกระสุนสั่งตายทักทายมาจากบ้านแม่มด แน่นอนว่าผมก็ได้ส่งกระสุนเข้าใส่เหมือนกัน ไปหวันสิครับรออะไร FAMAS บวกเด็ก rank ยิงโคตรแรง นี่น่าจะเป็นเซตไต่ rank ที่โหดที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าใครเห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์เพราะว่าผมจะเอาไปใช้ ส่วนตอนนี้ก็ไปดีกว่า ซึ่งเราก็พากันวิ่งเข้าวงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งผมเหลือบไปเห็นผู้เล่นปริศนากำลังรอของจาก airdrop อย่างใจจดใจจ่อ แต่พอ scope ซูมเข้าไปดูกลับพบว่าเขาไปสู่สุคติซะละ แต่ไม่ทันไรมันก็มีตี้ใหม่โผล่มา เลยมีการปะทะกันเล็กน้อยถึงปานกลาง ซึ่งทีแรกก็เหมือนจะไหว แต่มือซ้ายบอกว่าใครจะอยู่ก็อยู่ กูชิ่งละ ผมที่รู้อย่างนั้นก็จะอยู่ทำไม ไปสิครับไอ้จิ้มหาย แต่ว่าบินมาชนต้นไม้ไอ้สัตว์แม่ง ดีนะแถวนี้ไม่มีตัว ไม่งั้นนะ ได้มีตัวแตกหน้าแหกกันบ้างแหละและดูเหมือนข้างล่างตรงบ้านไม้จะมีการยิงกันเกิดขึ้น ซึ่งผมก็ได้ส่งคาถาลมเข้าไป แต่ในขณะนั้นเอง มันก็มีหน่วยลาดตระเวนที่ดูทรงน่าจะเป็นผู้เล่นลงใหม่ หันปากกระบอกปืนใส่และทักทายผมมาจากด้านหลัง แน่นอนว่าผมก็ต้องหันสวน และเขาก็ได้หวนคืนสู่ผู้ชมที่ดีอีกครั้ง แต่นายข้างล่างก็จะทำการวิ่งขึ้นมาแล้วฮะ ซึ่งผมนี่ตั้งป้อมรอละ นั่น วิ่งไม่ระวังก่อนหน้าขมำไปเอเวนและตอนนี้มันก็มีส้นเท้าขึ้นกับมือซ้าย ซึ่งเขาก็ได้พุ่งใส่เพื่อไม่ให้ศัตรูได้ตั้งตัวแน่นอนว่าผมก็ได้สะกิดตัวนี้นิดหน่อยๆก่อนจะสอยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆและแล้วนายคนนั้นก็หวนคืนสู่หน้าล็อบบี้จนได้แต่ดูเหมือนหลังต้นไม้ก็จะมีอีกซึ่งเราก็พากันดันเข้าใส่แต่เขากลับบินไปไหนเราก็ไม่รู้แต่พอหันตามไปดูเท่านั้นแหละกลับมีศัตรูอีกตัวหนึ่งโผล่มาซะงั้นเลยหลังจากที่อีหนูนอกหมอกไปหวันมีหรอครับที่ไอเวนชุดดำจะรอดจากน้ำมือเราสวยและเราก็ชนะเอาเรื่องเปิดมาดีแบบนี้ไม่กี่เกมก็ขึ้นฮะเอาละลุยพอ ไม่กี่เกมก็ขึ้นและเกมนี้เราก็ได้มุ่งหน้ามาที่สนามกีฬาและดูเหมือนว่าจะไม่มีใครหน้าไหนมาลงกับเราเลยนะครับก็ถือว่าเยี่ยมแบบหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวเพราะเราก็ฟาร์มชิวๆถึงไม่ได้ kill แต่อย่างน้อยก็ได้ของเอาละลุยและหลังจากที่ผมวิ่งฟาร์มสักพักดูเหมือนหน่วยลับของมือซ้ายอย่างเบอร์3จะพบเข้ากับศัตรูแล้วนะครับซึ่งผมที่มาในฐานะผู้สนับสนุนก็ได้ส่งกระสุน FAMAS เข้าไปเสริม damage แต่ได้ kill จากไอเด็กเป็ดคนนั้นเฉยสวยแต่ดูเหมือนว่าทางหน่วยลับของมือซ้ายจะตายห่าลงไปแล้วนะครับและผมก็ได้ไปอัญเชิญเขาขึ้นมาและก็มุ่งหน้าไปซัดกับอาจารย์จิระยะซึ่งเขาก็เกือบหน้าขมำแล้วแต่ว่าผมดันเสียท่าเฉยแม่งดันเสลอไปยืนโง่ๆเจาะไอ้วอโดนล่อซะหน้าขมำเลยฮะท่านผู้ชมและผมก็ลุกขึ้นมาได้และทางมือซ้ายของเราก็ได้เข้าไปเช็คบิลกับไอ้คนที่ทำผมลงไปกลิ้งกับพื้นเมื่อกี้แล้วฮะสวยและศึกครั้งนี้ก็ได้จบลงโดยที่พลทหารของฝั่งเราก็ยังคงสุขภาพแข็งแรงไร้รอยขีดข่วนถึงจะร่วงลงไปบ้างแต่ว่าก็ลุกขึ้นมาได้ฮะสวยส่วนตอนนี้ก็อารารุยและแล้วหน่วยลับของมือซ้ายก็ตายห่าลงไปอีกครั้งหน่วยลับจริงๆฮะหมายถึงรับกระสุนอะไอชิหมายซึ่งช่วงแรกเราก็ต้องทำใจยืนดูเพราะข้างหน้ามีศัตรูอยู่กันถึง4จากนั้นการทะเลาะวิวาทแบบนักเลงข้างทางก็ได้เริ่มขึ้นซึ่งฝั่งนั้นก็โดนคุณนัทสุดหล่อและมือซ้ายซัดหน้าหงายไปคนละตัวโดยที่ผมนี่ไม่ได้ช่วยเฮียแต่ในขณะนั้นเองดูเหมือนมือซ้ายจะดาวซึ่งผมก็เจอกับคนทำละเลยทำการซัด1ใน2คนนั้นหน้าขมำไปหนึ่งซึ่งมันก็ยังมีอีกแต่ตอนนี้ไปชุบเพื่อนก่อนดีกว่าและผมก็ได้มาชุบเพื่อนๆก่อนจะเคลื่อนที่ไปหาไอ้หน้าไหนไม่รู้ที่มันทำมือซ้ายผมไปสู่สุคติเมื่อกี้ซึ่งมันก็ต้องจมอเวจีลงไปเช่นกันแต่ดูเหมือนนายคนนั้นจะไม่อยู่ที่นี่และมันก็ดันมีไอ้แดงๆรูปทรงส้นตีนขึ้นบนหัวเบอร์หนึ่งแน่นอนว่าคนฮะจากนั้นการทำหันอันดุเดือดระหว่างเบอร์หนึ่งผู้ไม่เคยซึ่งถือความตายกับใครไม่รู้มึงมาจากไหนก็ได้เริ่มขึ้นซึ่งเบอร์หนึ่งกูแตกไอสัตว์และผู้สนับสนุนอย่างผมก็มาถึงแล้วและผมที่รู้ว่าเขาน่าจะไปหวั่นอยู่แล้วนั้นก็ได้ปล่อยขาดเส้นกันแน่นอนว่าหน้าขมำลงไปอีกคนสวยจากนั้นก็เก็บของและก็ว่าจะวิ่งไปชุบเพื่อนแต่ดูเหมือนทางร้านค้าจะมีเจ้าที่สิงสถิตอยู่นะครับซึ่งเราก็ต้องไปซัดมันหน้าขมำแล้วก็ทำการอัญเชิญเพื่อนเราขึ้นมาแต่ยากแล้วฮะไม่ใช่ว่าคนเยอะนะโทรศัพท์ผมแหลกไอ้สัตว์แต่เมื่อผมกับมือซ้ายได้ทำการเข้าใกล้เขากลับหายไปซะงั้นผมเลยจะใช้จังหวะนั้นรีบอัญเชิญเพื่อนๆขึ้นมาแต่กลายเป็นว่าไปปล่อยกระสุนวงจักรซะงั้นทำเชี่ยอะไรเนี่ยและผมก็ได้ชุบเพื่อนขึ้นมาแล้วก็ว่าจะมุ่งหน้าเข้าวงแต่ดันมาเจอพ่อหนุ่มผมแดงในระหว่างทางเลยทำการสาดกระสุนใส่นิดหน่อยแต่ว่าแหลกไม่น้อยเลยฮะและเขาก็ตายห่าเพราะโดนแก่นซากุระเข้าหลังแต่ไม่ทันไรมันก็มีตัวใหม่มาอีกซึ่งก็โดนมือซ้ายซัดตายห่าลงไปอีกคนจากนั้นก็เข้าวงสักทีไอ้สัสซึ่งผมก็ได้วิ่งเข้าวงมาคนเดียวโดยที่เพื่อนๆไม่รู้พากันไปทำอะไรตรงนั้นและผมก็มาเจอกับนายเสื้อดำที่วิ่งมาคนเดียวเหมือนกันเลยทำการสะกิดไปหนึ่งนัดก่อนจะวิ่งเข้าไปซัดตามด้วยกระสุนวงจักรแต่น่าจะไม่โดดเลยจู่โจมด้วย MP5 อย่างเดียวแน่นอนว่ากูตายเลยต้องตัดภาพมาดูที่มือซ้ายจนได้ฮะและเขาก็ได้ทำทุกวิถีทางเพื่อพยายามที่จะเข้าวงซึ่งตอนนี้ก็ ยังเข้าไม่ได้ และเขาก็เข้าวงมาได้สำเร็จ ซึ่งก็มาเจอกับไอ้เด็กน้อยต๊อกต่อยที่กำลังโดดหย่อยๆอยู่ตรงนั้น ซึ่งการกระทำเช่นนั้นของเขาก็ล่อตาล่อใจซะเหลือเกิน แต่มือซ้ายเราก็ยังคงความใจเย็น ไม่เปิด แต่ดูเหมือนตอนนี้เขาจะวิ่งโล่งจัดๆ มือซ้ายเลยซัดไปหนึ่งชุดเกือบสุดอยู่เหมือนกัน จากนั้นเขาก็ได้ใช้แก่นซากุระเข้าใส่ และก็ส่งไอ้เวนี่ไปที่หน้าล็อบบี้ด้วยปืนใหม่ปืนดีอย่างซองกระบอกนี้นั่นเอง และดูเหมือนตอนนี้ทางซ้ายของเขานี่กำลังเดือดจัดๆเลยนะครับ ซัดกันไม่ยั้ง แต่ว่ามือซ้ายเราก็ยังคงความใจเย็น เลือกที่จะเข้าตู้และก็ชุบ ชุบ ชุบบุคคลอันตรายอย่างผมขึ้นมา แต่ว่าผมก็ลงไปตาย ยัง ซึ่งผมที่มองเห็นคนกำลังซุ่มบนหลังคา เลยว่าจะเข้าไปเซอร์ไพรส์สักหน่อย นั่น ถึงผมจะไม่ใช่เพนหกวิถี ก็ทำคุณสิ้นชีวีได้เหมือนกันนะครับ อาจารย์จิระยะ จากนั้นก็เก็บของและของอย่างเยอะ แต่พอเผลอเท่านั้นแหละ แม่งระเบิดไม่รู้โผล่มาจากไหน เยอะชิบหายไอ้สัตว์แต่มีแต่ระเบิดยังพอว่า มึงขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย แน่นอนว่าผมก็ต้องตั้งหลับ แต่ว่ากูหลับไอ้สัตว์เลยต้องตัดภาพมาที่มือซ้ายอีกแล้วฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับหลับลงไปเหมือนกัน และเราก็บวกมา 32 แต้ม ซึ่งเมื่อกี้ลบ 34 แม่ง แต่ว่าตาแรกบวกเยอะอยู่ฮะ ถึงจะพูดงั้นแต่มันก็ยังไม่ขึ้นมาสเตอร์ เพราะงั้นไปอีกลบ 30 เชี่ยอะไรเนี่ย แม่ง กูเพิ่งบวกเมื่อกี้มา 32 ตานี้มึงเล่นลบ 30 ไปหรอวะคู่ไอซึ่งเกมนี้เราก็มาอยู่ที่ map แดนชำระบาป และผมก็ได้มุ่งตรงมาลงทางด้านของเมืองทางแยก และแน่นอนว่าตอนแรกก็ไม่มีคนหรอกครับ สักพักนู่นแหละ แม่งคนมาเป็นรถบรรทุกเลยใช่ไหมแต่นั่นก็เป็นแค่ความคิดฮะ ใช่ว่าจะเกิดขึ้นจริง แต่เมื่อกี้มีส้นเท้าขึ้นเบอร์อะไรนี่แหละ อันนี้เห็นเต็มตา และเมื่อผมมาดูก็ได้พบกับแม่สาวหัวชมพูหรืออีหนูซากุระ แน่นอนว่าหน้าขมำฮะ ไม่พูดเยอะนี่แต่แหลกเยอะไปนะบางทีอะไอชิหมายจากนั้นผมก็เก็บของตามเมืองนิดหน่อย ก็จะพากันทยอยไปที่อื่น ซึ่งผมก็ได้เหลือบไปเห็นบุรุษคนหนึ่งพอดี แน่นอนว่าสะกิดทันทีอย่างไม่รีรอ ก็เป็นกล่องสิครับรออะไร แต่ไม่ทันไรผมก็ได้เหลือบไปเห็นศัตรูอีก เลยว่าจะตามไปซัดแล้วก็รับมาอีกหนึ่งคิว แต่หมวกกูปิวเลยชิบหาย แม่งตายเลยไอ้สัตว์แต่ว่าเราเพื่อนๆทั้งหลายแหละก็สามารถอัญเชิญผมกลับขึ้นมาได้ และผมก็เข้าสู่สนามรบอีกครั้ง จากนั้นก็เก็บของให้ครบและก็ไปรบกันครับ เอาละลุย ซึ่งเราก็ได้มุ่งหน้าไปที่บ้านริมบึง ซึ่งผมเจอคนเลยได้เปิดโหมด scope ล็อกหัวโดยอัตโนมัติ แน่นอนว่าหลับฮะ สวย แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีอีกอยู่บ้านข้างหน้า แต่ถ้าจะใช้โหมดล็อกหัวก็ว่าจะโกงกับผู้เล่นคนอื่นมากเกินไป เลยขอปิดไปละกันเน่เป็นตุเป็นตะ นั่น หน้าเขาบำลงไปอีกคนแล้วฮะ สวยจากนั้นผมก็ได้ออกจากที่นั่น แล้วก็ว่าจะผ่านตัวไปที่อื่น แต่ในขณะนั้นเอง เบอร์หนึ่งกับลงไปกอง แน่นอนว่ากับเขามีไม่ต่ำกว่า 2 ซึ่งมันก็ต้องลงไปนอน เพราะกองกำลังเสริมอย่างพวกผมมาถึงละ และชาโดก็ได้ซัดไปหนึ่งแล้วฮะ ซึ่งที่เหลือนี่ไม่รู้หายหัวไปไหน แน่นอนว่าเราก็ต้องตาม แต่ก่อนหน้านั้นก็ขอไปอัญเชิญเพื่อนที่ร้านค้าก่อนละกัน และแล้วผมก็มาเจอกับนายที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวท้ายของตี้แล้วฮะ แน่นอนว่าสกิดอย่างไวก่อนจะใช้วิธีเดินหล่อแล้วก็ลอดสุดหล่อกับบ่อในที่สุดเอาละไปดีกว่าฮะ ลุย แต่ว่าหลังจากที่จบศึกจากโรงหินอ่อนเมื่อกี้ ผมก็วิ่งไม่เจอใครสักคนเลยฮะ จนคนจะหมด map แล้วเนี่ย แล้วพูดปุ๊บโผล่มาปั๊บ อย่างกันนัดกันไว้ และเขาก็กลายเป็นคิวของมือซ้ายลงไป และตอนนี้มันก็เหลือตัวท้าย และดูเหมือนว่าคนคนนั้นจะอยู่บนเขา และก็เรียบร้อยฮะ มือซ้ายเอาไปแดก และเราก็ชนะ สวย บวกมา 46 เอาเรื่อง แต่ว่า มาสเตอร์ก็ยังอีกยาวไกล เพราะงั้นไปอีก